มาครับ มาแก้มือกันครับ ID น้องนะครับ ID นี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มจากแพ็คแต้มแรงกันก่อนนะครับ มีแต้มอยู่ที่ 26,000 นะครับ เดี๋ยวเปิดแพ็คนี้สัก 5 แพ็คนะครับประเดิมก็ประมาณนี้ครับ 93 ถึง 100 ครับ ID เราแม่งโคตรเกลือครับ เดี๋ยวมาล้างตาว่ากิจใหม่มันจะออกหรือเปล่า เราจะได้ดีกว่า ID เราหรือเปล่า ID น้อง ไปครับ 5 แพ็คจัดไปครับผม2แสงนะครับ สไตล์เรา2แสงนะครับ1แสงครับผม เตะกับบอลให้ดูหน่อยเตะแล้วครับ เตะแล้วครับ ได้เกลือครับ ง่ายเตะกับบอลอ่ะกินไหมอูเรโทใครวะ โอ้โหใครวะฮาคิม CX CX ว่ะ โอ้เท่าไหร่วะ 10M very good very good เยี่ยมมากครับ มาแพ็คที่ 2 ของเรา อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับทุกคนใครมาดูแล้วกดไลค์ให้ด้วย1แสงครับผม2แสงเหมือนเดิมครับ จิ้มเข้าไปตรงกลาง FC ครับผม โอ้โห TY เน็ตเวทโอ้โห มันไม่แพงอ่ะเน็ตเวทมันกิดเก่าแล้ว 95 เน็ตเวท 10M กูว่าแล้ว โอ้ย ว่าน่าจะลบบอลทุกแพ็คอ่ะ1แสงครับผม2แสงจิ้มเข้าไปตรงกลางกินไม้มาหน่อย กินไม้หน่อยเว้ย โอ้โห หาเอ้ย ฮีโร่อิตาลี CM มาคีซีโอ เอาอะไร 10M โอ้โห ตัวละ 10M 30M แล้วทุกคน
กวนตีนขมับแม่ง
3แพ็ค 30M การันตีให้เลยว่าทุกคนจะได้แค่ 10M เท่านั้น แพ็คนี้แม่งข่วยเอ้ย1แสงครับผมไปหน่อยนะ มาหน่อย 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 งาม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 นิ่มๆครับทุกคน โอ้โหเขียวเลย มาซะเขียวเลย CDM สเปอร์ บิซูมา ตอนนี้เราได้แล้วเฉลี่ยเลย40M ได้แล้ว 40M เอาเขาบอกว่า3แสงบ้าง โอเคได้ครับ3แสงนะครับทำไมกิจใหม่มันไม่ออกแล้วปะ1แสงครับผม3แสงนะครับ หมุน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 2แสงครับผม หมุนครับ หมุนครับ ภาษาเทพ ท่านเทพจงมาจุติ ตรงนี้ครับผม มาครับกิจใหม่วอล์กกิจใหม่ เรียบร้อย <laughs> เม็กซิโก ลาฟาเอลมาเกต ฮีโร่ ลาฟาเอลมาเกตครับ โอ้โห 96 ไม่ต้องลุ้นหาอะไร 2,500 แม่งได้แค่ 50M 1แพ็คนะครับ ลุ้น 96 ถึง 100 นะครับ อยากให้มันเป็นกิจใหม่บ้างวะ กิจใหม่นี่เห็นไหมเนี่ย โซลันเก้พวกนี้ โซลันกี้พวกนี้ เซิร์ซี่เซิร์ซี่พวกนี้ คาราฟิโอลี่เนี่ยเก็บไว้ขายเลย ตัวดิโบพวกนี้มาหน่อยครับ กิจใหม่2แสนครับ ผมว่า2แสนน่าจะดีนะ1แสนครับผม เอาสัก7ไหม7แสงมา7แสงมา แสงที่2ครับผมมานี7แสง3แสงครับผม มาครับกิจใหม่7แสง4แสงครับผม5แสงครับผม6สุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วครับ จิ้มไปครับ แล้วก็หมุนตัวฟังเสียง โอ้โห หาเอ้ย ไอคอน มาเซลาโน่ทำให้กูตีบวกเลยจาน เดี๋ยวมาดูที่ flash sale ก่อนนึงครับแป๊บนึงครับดูที่ flash sale ก็มีของดีหรือเปล่า อันนี้ให้ไซส์ FC point หมดแล้วไม่มีตรงนี้ไม่มี ตรงนี้มีไหม ตรงนี้รีแล้วเฮ้ยตรงนี้94ถึงอันนั้นโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ ไม่มีตัวที่ไม่ได้ทุกคนนั่นแหละตรงนั้นแหละร้านค้าดีกว่าไปร้านค้าดีกว่าไม่มี
A few moments later.
เขาบอกให้ 4,000 ก่อนโอเคได้จัดไปดิ 4,000 ก็ 4,000 มา 4,000 นะครับลุ้นนักเตะข้อเสนอประจำวันนักเตะพวกนี้เป็นนักเตะคาเวอร์ซันนะครับจะรวมทุกกิจเลยนะครับเนี่ยจะรวมทุกกิจเลย จะรวมทุกกิจเลยกิจเลโทกิจเก่าๆรวมในนี้เลยครับมาดูกันว่าเราจะได้กี่ M ไปครับ 4,000 เพชรของเราขอสัก200,000ได้ไหม100,000ครับผม200,000นะครับ มัน walk เสมอ200,000 walk เสมอครับ กดตรงเลข1ครับผม200,000 walk ครับผมกิจไหมโอ้โห เซนจูเลียนเลย CB วิดิกใช่ไหม โอ้โห 10M ครับไม่ต้องลุ้นครับก็เสนอ limited นะครับลุ้นนักเตะฉลองครบรอบ1ปี1แพ็คนะครับแล้วก็4ตัวจากนักเตะคาวาซันและก็นักเตะพื้นฐาน4ใบนะครับแล้วก็เงินอีก200,000นะครับมา นักเตะก็ตามนี้นะครับ1แสงนะครับ แล้วก็เราจะนับแสงที่แม่เนี่ย2 1สัก4แสงมา2แสงครับผม4แสงนะครับมาหน่อย 7,500 7,500 3ครับผมสุดท้ายครับสุดท้ายครับเราจะกดตรงที่ EA Sport FC เกมอันดับ1ในโลก แห่งอนาคต ไปครับคิดไหมเฮ้ยมาวะ อาจีนโอ้กูว่าเกือบ LW ใครวะโอ้
Talo.
โบค่าจูเนียร์ พ่อ โอ้ห่ามึงเอ้ยอะไรวะนี่ ชื่ออะไรวะมันเกินไปแล้ว 7,050M โอ้ย4แสงไปแล้วเกลือนะครับ5แสงนะครับรอบนี้1แสงครับผมเอาจะ5แสงหน่อยขอตำนานหน่อยดิ2แสง3แสง4แสงครับผม5แสงกดตรง fcmobile อังกฤษ CB โอ้โห กูไม่รู้จะพูดไงนะ ทีเผลอก็เฮี้ยแล้ว ดูนี่มันมาแบบทีเผลอเนี่ยอังกฤษ นี่ เยี่ยม 16M โอ้โห 7,500 2แพ็คต่ำๆก็ 26M ดีก็เฮี้ยแล้วดวงดีมากดีก็เฮี้ยแล้วเอาแพ็คนี้เราจะไม่เปิดนะแพ็คนี้อ่ะ เย็บๆดูไหมเอาสัก2แพ็คมา 96มาหน่อยโอเคเฮ้ยกูด96ก็เฮียแล้ว เอามาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย96 96ชื่นใจหน่อยดิ 10M หน่อยล้น โอ้โหมาตรงนี้ครับตรงนี้ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ขอให้ได้ขอให้ได้103มาสุดท้ายของเราแล้ว 100M มาให้เห็นหน่อยดิ ให้คนดูเขา ตกตะลึงในความ กูได้ไหมวะตัวกี้ได้เท่าไหร่ทุกคนจนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ็บเม็ดเทา 27M
จะบ้าหรือไง
ตัวนี้นะครับไปละไปละไอ้ห่าเอ้ยแม่งเลยเนาะ ถ้าตีขึ้นเท่าไหร่ โอ้ไม่คุ้มหรอกครับไอ้ตีอะ มาซีไม่เยอะไอ้ตีเลยเอาโซนเกียจบๆครับ 27M โอเครู้เรื่องครับทุกคน โอเคใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคนถือว่า ID น้องอัดผมว่าดวงดีก็ ID ผมครับผมว่า ก็ได้อยู่มักฝากไปบอก EA ด้วยครับ มึงอ่ะปรับบอทให้มันโหดกรุณา ปรับ rate เปิดแพ็คให้ดีด้วยครับ